คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเรื่องของรูปลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญ รูปลักษณ์ที่ดีก็จะเสริมสร้างความมั่นใจได้ค่ะ แต่หลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของไขมันสะสม หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่ามีปัญหาเรื่องของความอ้วนนั่นเองนะคะ วันนี้จะมาคุยกันค่ะว่าความอ้วนเกิดจากอะไร เราควรจะมีวิธีการดูแลร่างกายของเราอย่างไร เพื่อไม่ให้อ้วนหรือไม่ให้มีไขมันสะสม และที่สำคัญค่ะ มีนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีอะไรบ้าง ที่ช่วยแก้ไขปัญหาความอ้วนนะคะ วันนี้มิวได้รับเกียรติจากคุณหมอสุภโชคมหาสุคน หรือคุณหมอโชคมาให้ข้อมูลกับเราค่ะ คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามถึงเรื่องของไขมันสะสมหรือว่าความอ้วนนะคะ คุณหมอคะเกิดจากอะไรคะบางคนบอกว่ารับประทานอาหารก็ไม่เยอะแต่ทำไมฉันถึงอ้วน
ครับ ครับคนโดยส่วนใหญ่เข้าใจว่าต้องทานเยอะนะครับเราถึงจะอ้วนเรื่องของอาหารที่ไม่มีคุณภาพดีนะครับหรือการทานอาหารในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ยนะครับจะก่อให้เกิดการสะสมของไขมันอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเรื่องของมื้ออาหารเนี่ยมื้อเช้านะครับจะเป็นมื้อที่ผมมักจะโปรโมทให้ทุกๆท่านเนี่ยทานเนื่องจากว่าเราเนี่ยจะต้องพักผ่อนกันมาทั้งคืนแล้ว
ค่ะ
พอตื่นมาตอนเช้าร่างกายต้องการพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ไม่ทานมื้อเช้าเนี่ยการเผาผลาญสารอาหารตกค้างหรือไขมันจะเกิดขึ้นได้ยากเลยทีเดียว
อืม อืม
นะครับส่วนเรื่องของมื้อเย็นนะครับมื้อเย็นหลังจากที่เราบริโภคมื้อเย็นไปแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะนอนหลับพักผ่อน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการทานมื้อเย็นที่มากเกินไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเกิดการสะสมอาหารเช่นเดียวกัน
เรื่องการออกกำลังกายสำคัญขนาดไหนคะ
ครับ สำคัญมากนะครับเนื่องจากว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะกระตุ้นให้หัวใจทำงานดีขึ้นนะครับช่วยกระตุ้นการเผาผลาญนะครับแล้วทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดความกระฉับกระเฉงแต่ในแง่ของการที่จะมาควบคุมน้ำหนักนะครับอย่างน้อยขอแนะนำเป็น cardio exercise หรือการออกกำลังให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับความหนักเบาในการออกกำลังกายเนี่ยขึ้นกับสภาพร่างกายของแต่ละท่านนะครับแต่สิ่งที่คุณหมออยากจะแนะนำก็คืออยากให้มีความต่อเนื่อง
แล้วแบบนี้ในยุคปัจจุบันนี้นะคะคุณหมอมีเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรที่จะสามารถช่วยได้ไหมคะในเรื่องของปัญหาไขมันสะสมในเรื่องของความอ้วน
ครับ ครับ ในแง่ของการแพทย์ชะลอวัยหรือ anti aging เองเนี่ยนะครับเราก็มีการนำวิตามินหรือสารอาหารหรืออาหารเสริมเนี่ยครับมาใช้เพื่อช่วยในการเผาผลาญได้ดีขึ้นนะครับประโยชน์ของการใช้อาหารเสริมหรือวิตามินมาช่วยในการเผาผลาญเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่เรื่องของการเผาผลาญไขมันเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันยังช่วยลดอนุมูลอิสระแล้วช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆในอนาคตได้อีกมากมายเช่นกันซึ่งก็จะมีอยู่หลายหลากตัวเลยทีเดียวนะครับเราจะมีการ
ค่ะ
ให้ในรูปแบบของการรับประทานหรือรูปแบบของการเข้าเส้นเลือด ซึ่งพอเราสามารถเผาผลาญไขมันในเส้นเลือดไปแล้วเนี่ยเส้นเลือดจะมีคุณภาพที่ดีขึ้น อวัยวะก็จะทำงานได้ดีตามมาด้วย
ค่ะทราบมาว่ามี ozone therapy ด้วยคืออะไรคะคุณหมอ
ครับ นะครับ การนำโอโซนมาใช้นะครับ เราก็จะนำมาใช้ควบคู่กับการใช้สารอาหารนี่แหละนะครับ
ค่ะ
การทำ ozone therapy เนี่ยคือการนำโอโซนนะครับเติมเข้าไปในเลือดนะครับเติมเข้าไปในเลือดจากนั้นนะครับเลือดจะเปลี่ยนสภาพจากเลือดที่สีดำนะครับก็จะเป็นสีแดงที่มีคุณภาพดีขึ้นนะครับเลือดกลุ่มนี้พอเราคืนย้อนกลับไปในตัวของผู้รับการบำบัดแล้วเนี่ยจะกระตุ้นให้เซลล์ของเขาเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับทำงานได้ดีขึ้นลดอนุมูลอิสระลดการอักเสบและกระตุ้นการเผาผลาญ
อืม
นะครับ
ทราบมาว่ามีอินฟราเรดที่ช่วยในเรื่องของไขมันสะสมด้วย
โอ้ ครับ
น่าสนใจมากค่ะคุณหมอ
ครับเรามีการนำอินฟราเรดซาวน่านะครับมาควบคู่กับการใช้
ค่ะ
ozone therapy
อ๋อใช้ควบคู่กันได้เลยใช่ไหมคะ
ควบคู่กันนะครับ สามารถทำได้ในวันเดียวกัน แล้วก็มีการใช้วิตามิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถมาผสมผสานช่วยในการ ดูแลสุขภาพในจุดนี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียว
สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอแนะนำฝากคุณผู้ชมนะคะที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของไขมันสะสมแล้วก็สนใจในนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบันนี้อยากจะมาใช้บริการคุณหมอแนะนำยังไงดีคะ
ครับ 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 ครับคือการใช้นวัตกรรมนะครับมีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนนะครับการบริโภคอาหารการออกกำลังกายนะครับการดื่มน้ำนะครับก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเราจะต้องใช้ทั้งสองศาสตร์เนี่ยนะครับทั้งฝั่งที่ดูแลตัวเองแล้วศาสตร์ทางชะลอวัยเนี่ยมาผสมผสานกันนะครับเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปครับ
ค่ะสิ่งที่เราได้คุยกันเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพนั่นเองนะคะวันนี้มิวต้องขอขอบคุณคุณหมอโชคมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ